Honda Accord Gen 10 ในราคาไม่ถึง 700,000 วันนี้มีมานำเสนอแล้วค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย ได้เครื่อง 1.5 เทอร์โบปี 2019 กับราคาเพียง 659,000 บาท ตัวนี้ออกห้างเกือบล้านห้านะ วันนี้ประหยัดไปครึ่งนึงเลยสำหรับบอดี้ตัวรถนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าได้รถบ้านมือเดียวสีเดิมรอบคันนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลย บอดี้ตัวรถของเขาจะได้เป็นตัวสีเทาเงินนะคะ เป็นตัวบรอนซ์เงิน กระจังหน้าโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะคะ คาดกอดแบ็กมาให้ ไฟหน้ารุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวไฟหน้า LED นะคะสำหรับตัวไฟหน้า LED ตัวนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอัจฉริยะมากๆ ปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ Daytime Running Light ด้านล่างก็มีมาให้แล้ว แล้วสำหรับตัวนี้นะคะ ได้แม็กขอบ 7 ยางปี 2024 นะคะ เกาะถนนได้ดี หน้ายางกว้างนะคะสำหรับตัวนี้ ไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกก็จัดมาให้แล้วแบบครบๆเลยสำหรับตัวมือจับด้านข้าง ก็จะมีตัว keyless มาให้แล้วนะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครได้รุ่นนี้ไปคือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เขาเป็นรถไซส์ใหญ่ในราคารถเล็กนะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าโคตรคุ้มสำหรับตัวท้ายของเขานะคะ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย ไฟท้ายด้านหลังก็ได้ไฟท้าย LED นะ เดี๋ยวให้ดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องจุของอุปกรณ์สัมภาระด้านหลังคือกว้างๆเลย จุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวนี้เราก็ได้ความเดิมตัวรถถาดเดิมหลุมเดิมนะคะ ทุกอย่างคือครบเลย แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบๆยางอะไหล่ไม่เคยลงถนนเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวหนูพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะไป สำหรับตัวห้องโดยสารด้านในนะคะ บอกได้เลยว่ากว้างมากๆเลย คอนโซลของเขาจะได้เป็นตัวหนังนิ่มนะคะ แล้วก็จะมีคาดลายไม้มาให้ แล้วก็มีโครเมียมมาให้เล็กน้อยนะสำหรับตัวจอของเขาก็ได้เป็นตัวจอทัชสกรีนได้ Android Auto Apple CarPlay สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ แล้วก็ตัวแผงควบคุมตรงนี้จะเป็นแบบปรับออโต้นะคะ พื้นที่แสดงผลเป็นตัวดิจิตอลนะ Power Outlet USB ก็มีมาให้ที่วางแก้วน้ำด้านหน้ามาถึง 4 จุดนะคะ ประตูซ้ายขวา 2 จุด แล้วก็ตรงคอนโซลกลางอีก 2 จุดนะคะ แอร์ด้านหน้า 4 จุดแบบฉ่ำๆเป็นแอร์ออโต้นะ และดูเลยนะคะ ตัวช่องเก็บของคือกว้างมาก จุของได้เยอะจริงๆ มาพร้อมกับ USB อีก 1 จุดนะคะ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะโดนทับสายเพราะเขาจะมีช่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวเบาะนะคะ เบาะคู่หน้านะคะ ได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้า เบาะคนขับ memory ได้ 2 ตำแหน่งนะสำหรับตัวนี้ก็ได้ Engine Start Stop มาให้แล้ว กระจกออโต้ 2 คู่หน้านะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวรถคือนั่งสบายมากๆเลย คือมันด้วยความที่เป็น Accord เนาะมันก็กว้างจริงนะคะพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้ว cruise control มีมาให้ตัวนี้ก็จะเป็นแผงควบคุม รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงนะคะ แต่การสั่งการด้วยเสียงเราจะต้องเชื่อมกับตัวบลูทูธไว้นะ Paddle Shift ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จอแสดงผลด้านหน้าก็จะได้เป็นตัวดิจิตอล คันนี้มากับเลขไมล์เพียง 43,000 กิโลถือว่าใช้งานน้อยนะ ถ้าเทียบกับรถ segment ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สภาพด้านในคือกริบๆเลย ไม่ได้มีรอยแตกลายงารถไม่ได้จอดตากแดดนะคะ แล้วก็สำหรับตัวด้านหลังนะคะ คือกว้างมากจริงด้านหลังแอร์ให้มาอีก 2 จุดนะคะ ไม่ต้องแย่งแอร์กับด้านหน้า เบาะคนขับนะคะ และเบาะด้านหลังเป็นเหมือนกันได้เบาะหนังสีดำมีรูระบายให้ เบาะด้านหลังที่พักแขนตรงกลางนะคะ สามารถเปิดเอื้อมไปหยิบของด้านหลังได้สำหรับตัวเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่รองรับคาร์ซีทมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครได้ไปคันนี้บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะคะ และความปลอดภัยระดับสูงเลยแอร์แบ็กมีมาให้รอบคันเลยค่ะพี่คันนี้ สภาพภายในก็ได้ประมาณนี้นะคะ ออปชั่นก็มีมาให้ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูบอดี้ตัวถังตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะว่าโครงสร้างของเขาเป๊ะไหมและรถเคยโดนชนหนักหรือความน้ำท่วมไหมไปกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเรามาให้ดูสำหรับตัวห้องเครื่องเขาเลยดีกว่าค่ะว่าคันนี้เดิมแค่ไหนนะคะ ตัวนี้นะคะการเปิดด้านหน้าของเขานะ จะได้เป็นตัวค้ำโช้คแบบนี้นะคะ ไม่ต้องยกให้ปวดโค้งปวดแขนไม่มี แล้วก็ตัวฝากระโปรงเขาจะได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะมอกสติกเกอร์อยู่ครบคานหน้าทุกอย่างได้ความเดิมเม็ดอาร์ก็อยู่ครบทุกจุดนะคะสำหรับตัวคานหน้าซ้ายขวานะคะ หรือจะเป็นตัวช่องไฟไม่มีรอยแกะทำสีเลย ตัวบังตรงนี้ก็มีให้ครบในบางรุ่นจะไม่มีนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีตัวฝาครอบเครื่องมาให้นะ เขาจะให้มาเป็นแบบนี้เลยสำหรับตัวด้านข้างนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานมีมาให้ครบแบตเตอรี่ปีใหม่นะคะ คานได้เดิมทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซอกด้านในก็ไม่มีโดนน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพโคตรกริบเลยค่ะพี่ รับประกันให้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เห็นเครื่องอย่างนี้นะคะ บอกได้เลยว่าได้เครื่อง 1.5 เทอร์โบ 1.5 เทอร์โบก็จริงแต่ให้กำลังแรงม้ามาถึง 190 แรงม้านะคะ 190 แรงม้า แต่ประหยัดน้ำมันได้ถึง 16 กิโลลิตรเลยนะคะ กับรถ Accord ใครจะไปเชื่อว่ารถ segment นี้จะใช้น้ำมันแค่ 16 กิโลลิตรนะคะ ใครที่ชอบใครที่ถูกใจคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเพราะราคามันหายจากป้ายแดงไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ใครชอบใครถูกใจคันนี้นะคะ มาเจอกับกระแตได้เลยค่ะ ที่แตงโมคาร์จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศรับประกันหลังการขายให้พร้อมน้ำมันเต็มถังนะคะใครชอบถูกใจนะคะ มาเจอกันได้เลยค่ะที่แตงโมคาร์ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย